สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์มีที่ดินเปล่าแปลงสวยจำนวนสามไร่ แปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม มีความเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ มีทางเข้ามาจากเส้นถนนหลัก เส้น สองศูนย์ศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น เข้ามาสู่อาณาจักรของความเป็นส่วนตัว แปลงนี้ด้านหลังติดคลอง สร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยเหมาะทีเดียวค่ะ แปลงนี้ใกล้โรบินสันเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้วัดหลวงพ่อโสธรเพียง สิบห้า กิโล และใกล้ตลาดคลองสวนร้อยปี สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วห่างจากตัวเมืองกรุงเทพ ทิปตั้งพิกัดไว้ที่เดอะไนน์พระรามเก้านะคะ เส้นพระรามเก้าวิ่งมาจนถึงแปลงที่เนี่ยเราใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ขึ้นมอเตอร์เวย์มานะคะ เราวิ่งเส้นลาดกระบังฉะเชิงเทราตอนนี้เป็นสี่เลนแล้ว ซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ ที่ขอออกนอกเมืองนิดนึงมาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราที่มีอากาศดีๆ แต่ยังคงความเจริญอยู่ แปลงนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสามไร่ เจ้าของขายเองนะคะ ท่านขายอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาท ถูกมากเลย เพราะว่าแถวแถวนี้ในละแวกนี้เนี่ย ตอนนี้ราคาอัพไปที่สองล้านห้า สามล้าน สี่ล้านแล้ว แปลงนี้เพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเท่านั้น พิกัดของแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราถูกทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองหาที่ดินสวยๆ การเดินทางสะดวก หาอาหารทานสะดวก ทุกอย่างสะดวกหมดนะคะ ต้องแปลงนี้ หากใครสนใจที่จะมาดูแปลงนี้โทรหาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง สี่ หก ห้า เก้า สอง ได้เลยค่ะ แล้วทิพย์จะพาชมแปลงนะคะ วันนี้ทิพย์ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่แปลงหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ